โอ้โหท่านผู้ชม ตอนนี้ผม กำลังจะเดินทางไปจังหวัดสุรินทร์ครับผม ตอนนี้มีป้ายเตือนแล้วครับ เส้นทางข้างหน้า น้ำท่วมครับ โอ้โห ฝั่งขวามือของเราก็ น้ำนี่เออล้นมาถึงถนนแล้วครับผม โอ้โห ฝั่งนี้จะเป็น โรงงานน้ำมันรำข้าวครับตอนนี้ก็ท่วมแล้วครับผม เสียหายมากเลยครับตอนนี้ เอา ฝั่งนี้ รถมอเตอร์ไซค์ครับ น่าจะ เครื่องนกครับผมเข็นแล้วครับพี่น้องโอ้โห นี่ครับ โอ้พี่น้อง ตอนนี้สถานการณ์น้ำครับ ไหลเอ่อออกมาจาก กลางฟุตบาทของถนน ขาออกจากจังหวัดสุรินทร์นะครับผม นี่ครับ ไหลมาอย่าง อย่างกับน้ำตกเลยครับผมตอนนี้ครับ โอ้ ไหลเอ่อมาเลยครับพี่น้อง อันนี้คือ ถนนเส้นสองสองหกครับผม สองสองหก ฝั่งขวามือ ของผมก็น้ำท่วมหมดแล้วครับผม นี่ครับ ตอนนี้ถนนวิ่งได้เลนเอ่อ เลนฝั่งซ้ายอย่างเดียวเลยนะครับผมตอนนี้ เป็นอะไรที่ หนัก เลยทีเดียวนะครับผม นี่ครับ รถเล็กยังพอสัญจรได้อยู่ครับ แต่ถ้าเป็นรถใหญ่นี่ผมว่า โอ้โห หวานปลาเลยครับ โอ้โห พี่น้อง ในรอบของยี่สิบปีครับไม่เคยเห็นว่าน้ำอะไรจะท่วมหนักขนาดนี้ครับ บางจุดที่เป็นจุดที่ต่ำๆก็จะท่วมเลยครับผม พื้นที่ที่ต่ำๆก็จะท่วมนะครับ จุดตรงนี้ก็ยังพอวิ่งได้อยู่ครับผมนะ โอ้โหพี่น้อง ตอนนี้เรา เอ่อเข้ามา ก่อนจะถึงปั๊มแก๊สนะครับปั๊มแก๊สของ ก่อนที่จะเข้าไปสุรินทร์นะครับผมตอนนี้ก็ เส้นทางการจราจรตอนนี้ก็ รู้สึกว่าจะปิดนะไม่ให้รถวิ่งเลยครับ ต้องให้วิ่งเลี่ยงไปเส้นหนองเต่าครับ เส้นเลี่ยงเมืองนะครับผม นี่ครับ รถที่วิ่งมาเส้นทางนี้ก็ น่าจะ ติดแงกอยู่ครับผม บางคันก็ถึงกับเครื่องพังเลยนะครับ ก็ระมัดระวังกันด้วยครับผม เดินทาง ไปไหนมาไหนก็ศึกษาเส้นทางก่อนนะครับผมตอนนี้ก็ พี่น้องก็ต่างคนต่างก็ เก็บเครื่องไม้เครื่องมือครับย้าย ย้ายขึ้นที่สูงก่อนนะครับผมเพราะว่าระดับน้ำนี่มันก็ ขยายวงกว้างกันไปเรื่อยเลยนะครับผมอันนี้ก็ จังหวัดสุรินทร์บุรีรัมย์กันนะครับผม ตอนนี้ก็ขึ้นสูงเลยครับนะ โอ้โห นี่ครับ บ้านเรือน ตอนนี้ก็ท่วมเลยครับผม ท่วมระดับ ขึ้นสูงเลยนะครับ เนี่ยย้ายข้าวของออกจาก พื้นที่แล้วนะครับผมตอนนี้ นี่เครื่องมือช่างครับย้ายออกเลยนะครับผม ถนนเส้นนี้ถูกปิดแล้วครับผม ถนนเส้นหลัก บุรีรัมย์สุรินทร์สองสองหกครับ ยังไงก็ฝาก กดไลค์กันด้วยครับผม โอ้โห โอ้ ยูเทิร์นตรงไหนทีเนี้ยพี่น้อง ท่วมหนักเลยครับเราต้องถอยแล้วครับผม เราต้องถอยแล้ว ถ้าฝืนไปข้างหน้านี่ผมว่า รถจมแน่นอนครับผม ก็จะยูเทิร์นกลับ อ่ะ เนี่ย ร้าน ขายของนี่ก็ท่วมครับผม รถวิ่ง เร็วๆนี่ น้ำซัดเข้าไปเลยครับผม โอ้ว่าจะไม่เกิดขึ้นก็เกิดขึ้นได้จนได้เลยนะครับผม นี่ครับ <laughs> อ่ะบุรีรัมย์สุรินทร์บ้านเราครับผมระมัดระวังกันด้วยครับสวัสดีครับ